พี่ครับพี่ครับรถพี่สวยมากครับพี่ทำงานอะไรครับ
เป็น TikToker ครับ
ไอ้ที่เต้นๆอยู่ใน TikTok นี่มันได้เงินด้วยเหรอพี่
ผมปาตะกร้าขายของครับ
พี่ต้องขายได้เดือนละเท่าไหร่ถึงจะขับรถคันละสามล้านได้อะ
ผมขายได้เดือนละล้านนะครับ
พี่ต้องใช้ทุนกี่แสนเนี่ย
แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเอง ไม่ต้องสต็อกของด้วย ขายของแล้วได้ค่าคอมเลย
พี่เห็นโอกาสอะไรถึงทำอาชีพนี้ครับ
มีลูกค้าเนี่ยมาจ้างรีวิว พอเห็นว่ามันได้เงินผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอาชีพได้
ไอ้ที่ว่าได้เงินนี้ได้เท่าไหร่อะพี่
แปดร้อย บาทครับ
และพี่ทำยังไงจนกลายเป็นเดือนละล้านนะครับ
พอเราได้ผู้ติดตาม หนึ่งแสน เราได้ แปดร้อย เราต้องทำให้ได้ล้านคนเพื่อที่จะเพิ่มค่าตัวขึ้น
มันเพิ่มขึ้นจริงไหมพี่
จาก แปดร้อย เนี่ยก็เป็น เจ็ดหมื่น บาท
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของอาชีพพี่อะครับ
เราเห็นว่ามันมีไลฟ์สดขายของก็เลยเลือกสินค้าเข้ามาไลฟ์สดวันละสองชั่วโมงรายได้ก็เพิ่มขึ้นเป็น สองแสน กว่าบาท มันมีปักตะกร้าด้วย เลยวางแผนในการเลือกสินค้ามาวางจำนวนวิดีโอว่าเราต้องทำยังไงถึงจะไปถึงล้านหนึ่งให้ได้
สุดท้ายพี่ใช้เวลานานเท่าไหร่จากแปดร้อยบาทจนได้เดือนละล้านนะครับ
ก็ห้าปีเลยนะ
ถ้าอยากขับ bmw สามสามศูนย์ อี แบบพี่บ้างต้องทำยังไงครับ
ยึดติดกับเป้าหมาย แต่อย่ายึดติดกับวิธีการ
มันหมายความว่ายังไงอะพี่
คือเราอะก็อยากมีเงินอยากรวย ตอนช่วงโควิดเราไปสมัครเป็นเทรนเนอร์ เพราะว่าเราอยากได้เงินที่บ้านก็ไม่ให้ ไปสอบเป็นตำรวจเราก็สอบไม่ติด ก็เลยต้องมาทำ TikTok เรายังอยากหาเงินเหมือนเดิม แต่วิธีการอะเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามโอกาสที่เราเห็น ถ้าวิธีการของคุณมันไม่พาคุณไปข้างหน้า คุณก็ต้องเปลี่ยน